ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีค่ะมาอยู่วัดใหม่ วัดสร้างใหม่เนาะค่ะ เป็นวัดป่าช้าเก่าค่ะ ปู่เพิ่นกะฝันดีมีโชคมีลาภแล้วก็บอกสายบุญที่เพิ่นมาร่วมบุญนะคะ เพิ่นก็บ่ได้บอกแบบโจ่งแจ้ง ส่วนมากก็สิบอกเฉพาะเจาะจงบุคคลนะคะ เข้ามา3-4งวดแล้ว แอดก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาติดตาม ว่างวดนี้เพิ่นใส่ตัวใดเพื่อได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นเป็นวัดสร้างใหม่บ่ทันมีหยังกำลังหาเจ้าภาพเสาอยู่นะคะ25ต้นนะคะกะสายบุญที่เพิ่นเข้ามาร่วมบุญเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพอย่างละเล็กละน้อย ถือว่าเป็นวัดสร้างใหม่นะคะกะภูมินี้เป็นภูมิปราสาทเก่าญาติโยมมาซื้อถวายนะคะก็ถือว่าเฮาสิได้โชคใหญ่บุญใหญ่ไปนำกันในคลิปนี้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เบิกทรัพย์นาคีนำในเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำแน่เด้อค่ะ ไปกราบปู่พร้อมกันค่ะกราบนมัสการค่ะปู่ค่ะโอ้ยขออนุญาตคือปู่อันเป็นวัดใหม่เนาะค่ะ
ครับผม
ปู่กำลังสร้าง
อืมนี่
เป็นวัดใหม่ปู่กำลังสร้าง
ครับ
ตอนนี้คือบ่ทันมีหยังได้แต่อันนี้เพิ่นเอิ้นโบสถ์เนาะ
ครับเอิ้นโบสถ์
ปู่สิเฮ็ดอิหยังแหน่ค่ะ
โบสถ์แล้วก็สิเฮ็ดอันศาลาการประเรียนแล้วก็สิเฮ็ดโรงครัวแล้วสิสร้างกำแพงจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืม
สามอย่างเพราะว่าวันที่4จะได้วางศิลาฤกษ์
อืม
ศาลาการประเรียน
โอ้อันที่กำลังสิก่อไว้นี่คือเป็นสีสร้างศาลาก่อนบ่ครับ
แม่น
เริ่มนะครับเนาะ
ข้างหลังนี่เป็นปราสาทบ่ค่ะปู่เป็นปราสาทเก่าบ่ค่ะ
แม่นแม่น แม่นเป็นปราสาทเก่าแล้วก็นี่ก็ปราสาทเก่านี่ก็สร้างมาปี60
ครับ
โอ้โอ้เพิ่งสร้างตัวนี้เพิ่งสร้างได้5 ปี
สร้างมาปี60ก็นิมิตเว้าอิหยังไปมันก็เป็นเบิดทุกอย่างซี้นะ
ครับผม
เป็นเลขเป็นเบอร์เว้าไปก็ตีไป
อืม
ก็3-4งวดแล้วจั่งซี้
ครับ
โอ้3-4งวด
อืม
โอ้
แสดงว่าปู่ฝันดี
บาดนี้
อืม
ต่อมาก็บ่ได้บอกให้หยังแล้วก็มาสร้างอยู่วัดนอก
ครับ
ที่ผ่านมาก็ให้ญาติโยมเขาเจ้าไป
อืม
43 46 45
โอ้
43 46 45
ที่ผ่านมา
เมื่อกี้เนี่ย
งวดที่แล้ว
อื
อืมอืม
ม
เขาไปต่างๆซี้นะ
ครับอืม
มาบาดนี้ก็ช่วงนี้ก็ยังทันได้นิมิต
ครับ
ค่ะยังบ่ทันได้นิมิต
เป็น
เดี๋ยวให้
บังเอิญ
ปู่นิมิตก่อนบัดนี้ปู่สิสร้างนี่กว้างเท่าใดยาวเท่าใดค่ะ
กว้างนี่ 14 ยาว 20 เสา 25 ต้น
กว้าง14ยาว20เสา25ต้น
แม่น
อืม
วันที่4นี่4ธันวาสิมีพิธีวางศิลาฤกษ์
โอ
โอ้4 ธันวา
้ 4 ธันวาสิมีพิ
วางศิลาฤกษ์แล้วก็
ธีวัด
เป็นวัดใหม่ๆสร้างใหม่เลย
อืมอืม
สร้างมาแต่วัดนี้เป็นวัดถูกต้องแต่ปี 60แล้วก็
ครับผมอืม
มีงบอยู่ตอนนี้กฐินได้600,000กว่ากับงบก็500,000กว่าไปเข้า
ครับผมอืม
เข้านะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ผม
แล้วงบใช้ในการสร้างหลายปานใดคะปู่
ประมาณ2 ล้านกว่า
ปู่2 ล้านกว่านะ
อืม ประมาณ
2 ล้าน
ครับ
2 ล้านกว่า
2นี่ละช่วงนี้ละ
อืม2 ล้านกว่า
ครับ
เบ็ดเสร็จประมาณ2 ล้านกว่า
ก็ยังขาดอยู่เนาะปู่เนาะ
อืม
ขาดอยู่ยังขาดยังไง
ยังขาดอยู่หลายอยู่นะครับเนาะ
แม่นยังหลาย
ค่ะ
ครับ
อืม
ยังอยู่ แล้วก็อีกจักมื้อสองมื้อก็สิขอภูมิเพิ่นให้เด้อ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ขอภูมิขอหยังเพิ่นให้
ครับ
บัดนี้ชาวบ้านเพิ่นได้โชคนำบ่ค่ะปู่เพิ่นจั่งได้สร้าง
บ่ชาวบ้านนี่บ่ได้ให้ทางไกล
โอ้
เออให้ทางไกล
ให้ลับๆซื่อๆนะ
ให้ได้แต่ทางไกล
อืมให้ลับๆ
ให้ทางไกลยังไปซื่อให้ลับๆให้ยังไปซื่อนี่ล่ะ
ครับผม
อืมบ่เปิดเผยตัวนี้
เออแม่นให้ลับๆ
ป๊าด โชคดีเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ
ชาวบ้านเขาก็นั่นเขาก็ว่าบ่ได้ให้จังซี่นะ
อื
ครับ
มคือ
บ่ได้เข้ามาจัง
ปู่ก็ให้แบบลับๆบ่ให้โจ้งๆพี่น้อง
ครับ คือว่าปู่ก็ให้แบบ บ่ทันได้เปิดเผย
เออแม่น
อืมครับ
อืม
ล่ะ
ให้เจาะจงซี้นะ
ให้เจาะจง
ก็จง ให้ไปยังซื่อ
ทางช่องก็โชคดี
อืมแต่ว่า
คือคล้ายๆกับว่า ให้นี่ก็คือให้นั่นซื่อๆแต่ จั่งใดก็สิ นั่นล่ะ
ครับ
ก็จะภูมิเสียนี่นะนิมิตมัน
ครับผม
คือต้องรอเลขภูมิใช่ไหมครับปู่สักวันสองวันนะครับผม
เออ แม่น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 
อื ม
เรียกภูมิ
เอ้า
สอง
ปู่ถามแหน่ค่ะเป็นปราสาทเก่าบ่ค่ะหรือจั่งใดคะที่อยู่เนี่ย
ที่ ด้านหลังนี่มันปราสาทเก่าแล้วก็เขาซื้อที่ถวายนี่
โอ
ครับ
อืม
ขออ้นุญาตสร้างตั้งเป็นวัดถูกต้องมา16กว่าไร่
ปราสาทเก่า
โอ้16ไร่
เนี่ย
ครับ
คือให้ว่าที่นี่โฉนด
ครับผม
ค่ะ
เป็นที่ถูกต้องแล้วตอนนี้
ครับ
ก็สิได้
อืม
ขออนุญาตสร้างตั้งมาได้หมดละ
ครับ
ครับ
เป็นวัดถูกต้องแล้วจะได้สร้างศาลา ศาลาเราโรงครัวกุฏิเจ้าอาวาสแล้วก็กำแพง
ปราสาท
ครับ
อืม
สี่อย่าง
ครับปู่ครับขออนุญาตถามนะครับผม
อืม
ให้แนวทางมานี่กี่งวดแล้วครับปู่
โอ้
ที่ถูกนะครับผมที่
ที่อยู่ป่าช้าแต่ก่อนมัน3-4 งวดแล้วก็ออกมานี่เพิ่งมาปล่อย โยมเขา3 งวด3 งวดที่ผ่านมา
สาม
สามงวดที่ผ่านมา
สามงวดที่ผ่านมาติดกันเลย
อืม ก่อนหน้านี้ก็ 3-4งวด
ใช่ใช่ ใช่
เพิ่งให้โยมมาสามงวดติด
เป็นเจ็ดงวด
อืม อืม
เอ้า
อืม
เลขหลายบ่ค่ะปู่เพิ่นภูมิเพิ่นให้มา
บ่เพิ่นก็ให้มา3-4 หางนี่ล่ะ
อืมสาม
บ่หลาย
3-4หางโอ้
อืม
3-4 หางบ่หลาย
มันก็ซื้อได้เนาะว่าไงเนาะ
คือหมายความว่าถ้ามักวิ่งก็มีจังซี่
ครับผม
เออวิ่งก็ได้วิ่งก็ได้
อื
อืม
ค่ะ
ม
บ่หลายเด้อ
ครับ
ค่ะ คือตอนนี้ปู่กำลังสร้าง
ปู่เพิ่นกำลังเริ่มสิสร้างคือหลังแรกนี่ศาลาเนาะปู่เนาะ
แม่นแต่
ครับ
วิหารนี่สร้างเสร็จแล้ววิหาร
ครับ
ครับ
วิหารสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วละบัดนี้เริ่ม สิลงศิลาฤกษ์เมื่อใดก็ปู่
วันที่
วันที่ 4
วันที่ 4 ธันวา
4 ธันวา วันอาทิตย์ที่4ธันวา
ก็ยังได้ลุ้นเลขจักงวดอยู่เนาะ
พากันมาเด้อ
ยังได้รุ่นอีกจักงวดหลายงวดอยู่
นั่นล่ะ
กว่าสิสร้างแล้วนี่ปู่ได้ขอปู่ไว้บ่ครับว่าจักงวดครับ
บ่คือสิขอเพิ่นมา
โอ้ขอเป็นไปเรื่อยจนกว่าสร้างเสร็จบ่ครับ
เออขอเพิ่นมาไปเรื่อยคือไว้ก็ว่าจั่งซั้น
ครับ
ค่ะ FC อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างค่ะ แอดไลน์ขอเบอร์หลังไมค์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
มาทางหรือว่ามาทำบุญกับปู่เองก็ได้
ครับปู่วัดใหม่นะครับผม
ครับ ปู่วัดใหม่ครับ
ปู่เป็นวัดสร้างใหม่ค่ะ
ครับ
จั่งใดก็สิขออนุญาตปู่ไปชมสถานที่หม้องสร้างแหน่เด้อค่ะจักเล็กจักน้อยเนาะ
ครับผม
ครับ
ได้
ค่ะ FC เพื่อเพิ่นอยากสร้างนำเนาะค่ะ
ผม
ครับ
ปู่แต่ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นความกว้างเนาะ
ความกว้างกับ
หม้องจะสร้างเนาะ
เนื้อที่ของไร่
บ่
ออกดีเด้ค่ะ
เนื้อที่ของไร่นี่16ไร่บ่ครับ
เออแม่น
ครับ
16ไร่
16ไร่3งาน66ตารางวา
16ไร่3งาน
66
66ตารางวา
ไร่ 3งาน66ตารางวา
อืม อืม
แล้วบัดนี้ศาลา
บางหัน 16ดังเด้
เออ
ศาลานี่ กว้าง14ยาว 20เสา25ต้น
ครับ ครับ อืม
กว้าง14ยาว20บ่
กว่า14ยาว20เสา25ต้นครับ
เสา25ต้นนี้มีเจ้าภาพไปค่ะปู่
ยัง
โอ
โอ้
เสานี่ยังบ่ทันมีเจ้าภาพนะครับเนาะ
้ ต้นละเท่าใดค่ะปู่
ต้นละ5,000บาท
ต้นละ 5,000 บาท
ต้นละ 5,000บาท
ต้นละ 5,000 บาท
ค่ะเอาไปสิเป็นเจ้าภาพติดต่อได้ค่ะต้นละ5,000บาท25ต้นโอ้เสา
ครับ
แล้วบัด
ใหญ่เนาะ
เสาใหญ่
มื้อนั้นก็ มายกนำเขายกเสาเอกเสาโทแล้วก็ยกเสาที่เจ้าของอยากจองยก
อืมครับผม
ค่ะ
เป็นงานใหญ่
ครับผม
เป็นงานใหญ่
ครับผม
คือจะยกวันที่4
40ฮอดเดือน
4สิ
ธันวา
ฮอดธันวานี่ล่ะ
เออ
หลังเลขออกเนาะ
มันหลังเลขออก
ค่ะโอ้ยถือนะเนาะปู่สิได้มาร่วมบุญนำ
ครับ ธันวา
ก็นี่ละวันที่1สิฮอดนี่ค่ะพ่อ
แล้ววันที่1 สิฮอดนี่บ่
ครับหลังเลขออกว่า
หลังเลขออกพอดีเลยตัวนี้
ค่ะหลังเลขออก
ครับผม
ค่ะตอนนี้แอดก็สิพาไปเบิ่งหม้องเฮ็ดหม้องสร้างเนาะ ว่าสิเป็นหม้องใด นี่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ยกว้างเติบเนาะค่ะ ค่ะ FC สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้นะคะติดต่อปู่เพิ่นโลดค่ะ หรือสิผ่านแอดมินผ่านพ่อจ้อยก็ได้ตามสะดวกนะคะ ค่ะ สถานที่ที่เพิ่นกำลังสร้างนะคะจะยกเสาวันที่4ค่ะสามารถร่วมบุญได้เนาะค่ะมีหน่อยค่ะร่วมหน่อยได้เนาะค่ะ กว้างเติบค่ะ เป็นวัดใหม่เลยบ่ค่ะพ่อจ้อย
ครับผม สร้างใหม่ๆ ครับ เสาอันนี้บ่ต้นครับ
โอ้
นี่เนาะ
อันนี้เพิ่นเพิ่งเอาดินมาถมใหม่เนาะ
ครับผม
เอาดินมาถมใหม่
ครับ แล้วอันบัดนี้ความกว้างนี่เท่าใดก็พอ
นี่ครับผม
20
กว้าง 14 เมตร
14 เมตรครับ
ครับ ยาว
ความยาว 25
ยาว 25
25 ครับ
โอ้ ยาว 20
ยาว 20 ครับ ความกว้าง
กว้าง 14
14 ความยาว 20
ครับ เสา
เสาศาลา 25 ครับ
25 ต้น
ครับผม
ค่ะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เอาสร้างวัดนี้ได้บุญเนาะค่ะ วัดสร้างใหม่ๆ นี่
เพราะว่าวัดก็อยู่บ้านพ่อจ้อยนี่แหละ
ครับ
พ่อจ้อยมาสร้างใหม่
ครับผม
เป็นวัดบ้านพ่อจ้อย
ครับผม
สามงาน
เนื้อที่ทั้งหมดเนาะครับเนาะ มี 16 ไร่ สามงาน 66 ตารางวาครับ
ค่ะ สามงาน 66
สามงาน ตารางวา 66 ตารางวาเด้อครับ FC ครับ FC ก็คันมักคันชอบก็เอาไปจัดเป็นแนวทางก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ กระเป๋ารายวันก็ได้เด้อล่ะเนาะ
กระเป๋ารายวันก็ได้
รายเดือนก็ได้ หามีโชคมีหมานได้มาเฮ็ดเสา ได้ทำบุญใหญ่
เพราะว่า
เสริมดวง
อันสร้างใหม่ๆ จังซี่นี่ ส่วนหลายนี่
เข้าเลย
เข้าปังๆ
ความกว้างความหยังนี่เข้าหมด
เข้าเบิด
ความกว้างนี่ส่วนมากก็
งวดเมื่อกี้ 64 ก็เต็มๆ นะครับผม
ครับผม
ถืกมาหลายงวดแล้ววัดนี่
ถูกมากี่งวดแล้วพ่อ ประมาณสามสี่งวดแล้วเนาะ
มันก็สามสี่งวดแล้วครับ
โอ้ ครับ
ของปู่เพิ่นนั่น ภูมิเพิ่นให้เนาะ
ค่ะ
สามสี่งวดแล้ว
ครับผม
งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้า
ครับ งวดที่ห้าครับ งวดนี้
โอ้ งวดที่ห้าครับ
ครับ
งวดที่ห้า เอาเป็นแนวทาง เดี๋ยวสิมาติดตามอาจารย์เพิ่นใหม่
ครับผม
ครับผม
เพิ่นบ่ทันได้เลขว่าซั่น ก็สิมีนี่ล่ะ ความกว้างความยาวเพิ่นว่ามักออกคือกันค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ ก็เป็นวัดสร้างใหม่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันมีหยังค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ชอบในคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องนำเด้อค่ะ สำหรับผู้อยากร่วมบุญกับปู่ค่ะ เบอร์โทรหลังไมค์นะคะ หรือว่าจะฝากทำบุญกับพ่อจ้อยก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะค่ะ ถือว่าเป็นสื่อกลางสะพานบุญบอกบุญไปในตัว แล้วก็มีแนวทางให้ท่านผู้ชมพร้อมในคลิปนี้ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนค่ะ